สวัสดีวัยรุ่น วันนี้เชฟจอมจะพามาทำน้ำพริกขี้กานะครับ เพื่อนๆหลายคนเบื่ออาหารบ้างไหมแล้วก็ไม่รู้อยากจะทานอะไร เมนูนี้เลยครับ อยากจะแนะนำน้ำพริกขี้กาเนี่ยทำง่ายรสแซ่บแล้วก็อร่อยด้วยนะ นี่ครับ วัตถุดิบมีอยู่เท่านี้เลยพริกแดงจินดาพริกเหลือง กระเทียมไทย หอมแดง เราก็เอาทั้งหมดมาหั่นนะครับ แล้วก็มาคั่วในกระทะ ผมจะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะ เราก็คั่วไปให้ได้ตามที่ต้องการ เกิดเพื่อนๆมีเตาถ่านก็เอาย่างกับเตาถ่านได้เลยนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ผมก็คั่วไปเรื่อยๆ คั่วให้หอมแดงเนี่ยเขาจะมีสีใสๆนะครับ นั่นถือว่าใช้ได้เลย ก็จะมีความเกรียมประมาณนี้เลยครับ เราคั่วไปเรื่อยๆก่อน นี่ครับได้ที่แล้วครับ ผมก็เอามาใส่ครกเลยนะครับ เทใส่ครกให้หมดเลยครับ ใส่เกลือไปปลายช้อนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เริ่มมาตำกันเลย มา ตึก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 น้ำพริกขี้กาเนี่ยเขาจะตำหยาบๆนะครับ จะไม่ละเอียดมากผมใส่น้ำตาล 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวเนี่ยก็เท่ากันเลยครับกับน้ำปลานะครับ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เกิดเพื่อนๆชอบรสจัดก็เติมเพิ่มได้นะครับ ครับ แล้วเราก็คลุกๆอีกเล็กน้อยนะ น้ำพริกขี้กาเราก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนเลย นี่น่ากินไหมล่ะ เมนูนี้เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ มีผักอะไรก็เอามาแก้มได้เลย คราวนี้ผมก็จะมาเจียวไข่สัก2ฟองกันครับ เพื่อนๆอาจจะทานเป็นไข่กินกับไข่ต้มก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ไข่เจียวก็ได้นะ ถ้าเกิดลดความอ้วนอยู่เนี่ย ก็จะอร่อยกว่านี้เยอะเลยครับ ผักก็หามาได้เลยครับที่ชอบกินกัน นี่ครับเป็นหนึ่งเมนูที่ ใครคิดอะไรไม่ออก นี่ครับ น่ากินมากครับ มีผักอะไรก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะครับมาแก้มแล้วก็ทานง่ายมากๆทำง่ายมากๆอีกต่างหากครับ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับ